โอเว่นเอาตีนลงแน่
ฮะ
ตีนลง เออ
กำลังจะเริ่มเซตที่2นะคะ ดอกไม้มิ่งเมืองเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนค่ะ
อ้าว
1-0 ค่ะ
โอ้โห
มหาเฮงขึ้นนำ
1-0เสิร์ฟครับ
บอลแรกไม่ข้ามค่ะ
มาหาเองมาดามเตา เอาข้ามมาครับ
ฟรีบอลค่ะ ไหลหลัง
เรียบร้อยโอ้โห แม่
ลงแล้วค่ะเมื่อกี้ไหลหลังค่ะใช้ขาซ้ายเตะไปนะคะ พี่ชายเบอร์15ค่ะ อยู่ที่ปากคลองของเรา
2-0มหาเฮง มาดามเต๋าเสิร์ฟ เซตที่2ครับมาชมกัน ถ้าจบเซตนี้ได้หนังจะไม่ยาวว่างั้น
ถัดบอลออกไปนะคะสกอร์อยู่ที่1-2มหาเฮงนำ
อ้าว 1-2เสิร์ฟ อ้าว
ค่ะ
ได้แต้มครับ
3-1ค่ะมหาเฮงนำมงค่ะเป็นโควินค่ะมงลงแน่
3-1 เสิร์ฟ มาให้มาดามเต๋า เปลี่ยนตัวกันครับ
สกอร์อยู่ที่3-1ในเซตที่2
โอ้ยเน้นๆครับลูกนี้
ตามมาติดๆอยู่ที่2-3ค่ะ ดอกไม้มิ่งเมืองตามมหาเฮง1บอลนะคะ
เสิร์ฟมา เอาข้ามไปก่อนครับหล่นมาก็โดนแม่เกือบแล้ว ขึ้นบ้างทางด้านออกไปวิ่งเบื้องซ้ายแม่
3 เท่าค่ะ สกอร์อยู่ที่3-3นะคะ
เอาไหมต่อไหม
ในเซตที่2
3-3
โอเคได้เลยค่ะพี่ชบา
ได้ไหม
บล็อกค่ะ
ยังอยู่ โอ้โห
คาบอลนะคะจังหวะนี้ สกอร์อยู่ที่4-3ค่ะ พี่ลินค่ะ
ทีคือคอแห้งแต่ค่ะ เอาเลยจี้เลย
4 3
โลด
เปิดบอลแรกไม่เข้าสุดนะคะบอลแตกค่ะ5-3ค่ะ
ไปเลยหมองเกาไม่ยังเดียว
เบบี้โอมองเตา
หมองเกาบอก
5 3
มองเตามองเตา
มาดามเต๋าเสิร์ฟ ยัดไปตรงตัวครับเดียวกันเดินขึ้นตบลูกนี้
บอล
แม่ ได้แต้มครับ
4-5ค่ะ ต่อไปเรื่อง4มหาเฮง5ค่ะ
4-5ต่อไปเมืองเสิร์ฟ
ยกหลังมายอด
ยอด อ้าวโอ้โหบอลมันออกครับ
ซ้ายสังหารหน่วย
ลงแต่ออก
สุทธิพงษ์ดอนหลักคำเลยค่ะ
มึงจี้โค้งเลย
6 4
12 12
ออกครับ
สกอร์อยู่ที่5-6ค่ะ
5-6ดอกไม้มิ่งเมืองเสิร์ฟมา อ้าว ได้แต้มครับเอาแล้วมาแล้ว
6 เท่าค่ะแต้ม6 เท่าในเซตที่2นะคะ
6 เท่า แต้มเท่าแล้ว ตบลูกนี้อุ้ย
7-6ค่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษด้วยว่างั้น
ได้ยายแบงค์
7-6
ดีค่ะ
เสิร์ฟด้วยซ้ายครับมาแล้ว ลูกนี้โอ้โหแกสูงสุดในทีมมาดูลักษณะแล้ว190บุรวะความสูงนั่นนะ7 เท่า เสิร์ฟมาครับดอกไม้เมือง
เสิร์ฟ
อ้าว
8-7ค่ะ
เปลี่ยนเสิร์ฟมาที่มหาเฮงมาดามเต๋าครับ
ทักท้ายแล้วเนาะตัดลงมือเมตรนึงค่ะ
8-7
ค่ะ สองบอลไม่จับ
ออกครับ
9-7ค่ะ
9-7
โคค่ะ
โอ้โห
10-7ค่ะ
3แต้มติด
เซตที่2นะคะ
มา 10-7
ตำแหน่งหนึ่งเลยพี่
หมายมาดามเต๋าเสิร์ฟ จี้มาที่ ได้หรือเปล่าติดแม่โอ้ย
11-7ค่ะ ยังไม่รู้ค่ะว่าจะ
11-7
เพราะเหลืออีกหนึ่งคู่แล้วก็น่าจะชิงที่3แล้วก็ชิงที่1
พลิกเน็ตแม่ลูกนี้ยังได้อยู่ครับดอกไม้เมืองยอดแม่ออกอีกแล้ว โอ้
12-7ค่ะขอเวลานอกค่ะ
โห ขอเวลานอกครับสำหรับดอกไม้เป็นเมือง
แต้มอยู่ที่12-7ในเซตที่2มหาเฮงนำค่ะ
นักกีฬาพร้อมลงสู่สนามครับ12-7
สวัสดีเพื่อนสาวหน่องมาร์กนะคะหน่องมาร์ก
โอ้โหหยอดครับ
8-12ค่ะ ดอกไม้มิ่งเมือง8มหาเฮง 12
ไล่ขึ้นมาครับ เปลี่ยนตัว โอเค8-12
วันแรกสวยมากค่ะ
ติดไหมแม่ยังติดอยู่ อ้าวลูกเก่งใจครับ ออกครับโอ้ยมัวแต่แทงกักกันอยู่
13-8ค่ะ
แทงเต็งแทงกักกันอยู่เมื่อสักครู่
มหาเฮงนำ
13-8พลิกเน็ตโอ้โห หายใจไม่อิ่มเลยเมื่อสักครู่ รุ่นจะเป็นจะตายว่างั้นเพื่อนขามไม่ขามขามไม่ขามว่างั้น
เบอร์12
14-8
เบอร์12ได้แต้ม
ติดไหม
ติดอีกแม่
15-8ค่ะ
โอ้โห
มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นค่ะ พี่สอบดีสอบเลยเลย สอบไปเลย
15-8
12 12อย่าเต้น 12
มาดามเต๋าเสิร์ฟ ออกครับลูกนี้
9-15ค่ะ อีตั้นตลกดีเจตัน
9-15ดอกไม้มิ่งเมืองเสิร์ฟ
พี่เบสบอกว่าอีตั้นตลกดี
ยังตามอยู่ครับ
ลงค่ะ
ลงด้วยครับ โอ้โห
10-15ค่ะ ถอยไกลลูกเดียวเอง สวัสดีพี่เดเบสดาวเมืองเลยนะคะ
คาดเดาได้ยากมากว่างั้น
ดาววัดสะพุงค่ะ
10-15ไม่ตกครับฟ้ามาแล้วแดดแจ้งแน่นอนงานเจ้าพ่อครับเป็นอย่างนี้ทุกปีครับไม่มีตก
พี่ตันบ่ตกจัง
ลิ้นเฉยๆอ้าว ได้แต้มครับอ้าวไล่ขึ้นมาอีก4ลูกจะตามทันไม่ทันต้องดูกัน
พี่ตัน
11-15
บอลแรกสวยไหลหลัง ยอด ยอดขึ้น
ได้ไหม
ได้ ลบโค้งจังหวะนี้ ตี
ติดแน่
บล็อกเก็บได้
ยังจอด
เก็บได้ค่ะ
มีโอกาส ขึ้นลูกนี้ นิดเดียว
เซตแรกมหาเฮงชนะค่ะ อันนี้เซตที่สองค่ะ
โอ้ เห็นไหมครับลุงออกมาแล้วนุ่นลุงอยู่บนฟ้านู่นสีสวยเลย
ขอเวลานอกค่ะ
ขอเวลานอกครับสำหรับมหาเฮงมาดามเต๋า พ่อค้าแม่ขายก็เตรียมของไว้ครับวันนี้หมดแน่นอน
คงสิ่งที่น่าสนใจนะคะ
ขายของหมดแน่นอนครับ
โอ้ยเอาไปประเทศเจละ
อุดหนุนจุนเจือกันครับ เศรษฐกิจบ้านเราจะได้ดีขึ้นนะครับ
แต้มอยู่ที่15-12ค่ะมหาเฮงนำ
พอจะได้ตังค์แต่ละบาทครับเข้าใจครับที่บ้านก็ขายของเหมือนกัน อย่าลืมนะครับเรื่องขยะเราฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มาใหม่ไม่รู้จักว่าห้องน้ำเราทางไหนนะครับทางทิศตะวันตกก็มีทางทิศตะวันออกก็มีนะครับห้อง สุขาชายสุขาหญิงนะครับ ใช้บริการได้
บอลแรกสวยค่ะบอลสอง
นะครับ อ้าว ขึ้นแล้วดอกไม้ไม่เมืองดัดมาได้ไหมแม่ โอ้โห
16-12ค่ะ
16-12
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ
ไปพี่ไป เบอร์12เลยแม่
ขอบคุณ
โอ้โห
1-12ค่ะ
แม่ นี่แหละครับหมายเลข16ที่บินมาจากโตเกียวเลยนะครับนี่
เบอร์ 12
ลงเครื่องมาเมื่อวานนี่ เดี๋ยวจะกลับวันนี้แหละ6
12 12
ทุ่มได้ตังค์ก่อนว่างั้น
จบ
เอาอีกแล้วโอ้โห
เอ็ม
นี่แหละครับนี่ไปซุ่มซ้อมอยู่ ญี่ปุ่น
ไม่มี
ไปได้หมองเกา
เอ็ก
18-12
วันนี้หมองเกาแล้วพี่เอ
ลีลาเลี้ยงลูกนะคะเสิร์ฟเอสไป2ลูกค่ะ
เอ็ดอีกค่ะ
เสิร์ฟเอสลูก
โอ้โห3 แต้มติดครับ
19-12 ค่ะ
นากาชินี่เสิร์ฟดีจริงๆ
ขอเวลานอกค่ะ
<laughs> คู่ต่อไปก็เตรียมตัวไว้นะครับเตรียมตัวไว้แต่งตัวรอๆเตรียมไว้เลย
แต้มอยู่ที่
แต่งองค์ทรงเครื่องของท่านให้เรียบร้อยเลยครับ
19-12 ในเซตที่2นะคะ เซตแรกมหาเฮงชนะไป
ชนะนี่ไปรอเลยครับชนะไปรอเลย วันนี้ใครทีมไหนจะกำตังหมื่นกลับบ้านเนาะวันนี้
แข่งอยู่ที่อำเภอสีคิ้วโคราชค่ะ สักครู่นะคะเดี๋ยวให้ดูสิ่งที่น่าสนใจนะคะ
เยเอเยแบก เอสอีกแม่ลูกที่สี่ไปเลยค่ะ
จะเอ็ดลูกที่4หรือไม่
19
ลูกที่สี่ค่ะ
12 มาดามเต๋าเสิร์ฟ
ลาด
แน่ลูกเสิร์ฟกันน่ากลัวครับลูกพุ่งพุ่ง <laughs> ทะลุเนี่ย
ค่ะ
ทะลุทางด้านของ
3-19นะคะ
แหวกฝ่าวงล้อมมาเลยเมื่อสักครู่ ขึ้นบล็อกเมื่อสักครู่ครับ13-19ตามขึ้นมาดอกไม้เมือง
เปิดดีเปิดดี
ตบด้วยซ้าย
ย้อน
ยอด
เก็บได้
ยังได้อยู่
ลบได้ดู
เรียบร้อยไหม ออกค่ะออกค่ะโอ้ย
14-19ค่ะ
14-19เอาตามขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านของดอกไม้เมือง
ดี
อ้าว
20-14ค่ะ มหาเฮง
โอ้หายใจให้คอ พอจะได้20 14
เยบิวเบอร์ 12เบอร์12 ค่ะ
เบอร์ 12แม่
ลงครับลงครับ
ออกค่ะออกค่ะ
21-14ค่ะ
แม่
มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะคะ
เยบิวไปหมองเกา
21 14
หมองเกาพี่วิวหมองเกาหมองเกาได้พี่เอ้
จบแล้วจ้า
มาดามเต๋า
ย
พี่ชิคเก้นลงนะคะ
มาหาเฮงมาดามเต๋า
รอด
ได้อยู่ ขึ้นเสร็จแล้ว เรียบร้อยยังไม่เรียบยังไม่ลอยว่างั้น จอดอีก เรียบร้อยยังไม่ได้ ได้ไหมโอ้โห แม่เจ้าเว้ยก็จะได้ นักหนาสากันแท้ๆ
หม่องเกาเย็บบิวหม่องเกา
มหาเฮงนำ 22-14ค่ะ
22
เสิร์ฟหาแฟนเสิร์ฟหาแฟน
14 มาเองมาดามเดาเสิร์ฟ อ้าว แม่
23-14 ค่ะ
ลูกเก่งใจครับเปลี่ยนตัวครับท่านผู้สิน18ออก
ไปหม่องเกาค่อยกว่านี้มันใจพอดี
11 ออก7เข้า
ดูสิ่งที่น่าสนใจนะคะ มันย้อนแสง
มื่อนี้ FC ทางมุกดาหารมาบอก
บอวันนี้ FC ทางมุกดาหารไม่มาเลย
โอเคครับ
เยบิวเสิร์ฟหาแฟนเกตเลย
23-14 มหาเฮงมาดามเตาเสิร์ฟ
เสิร์ฟหาแฟนเกต
ได้ไหมแม่เดี๋ยวอยู่ เอาข้ามกลับมา มีโอกาสขึ้นแล้วได้ติดไปโอ้โหติดบล็อกครับลงเป็นแต้มของ
15-23
ดอกไม้มิ่งเมือง 15-23เสิร์ฟมา
เสิร์ฟบอลแรกไม่เข้าจุดค่ะ
อ้าว
16-23ค่ะ
ไล่ขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาแล้ว
เจ้าไหมเจ้าสองบอล
สองใบอาทิตย์
16-23
เรียบร้อย
อ้าว
ติดบล็อกแล้วนะคะ
อีก3แต้มเอ้ยใช่ครับ6
17-23ค่ะ
10 17 23
จะขึ้น4ได้ไหมคะจังหวะนี้
อ้าว
24
ได้แต้มครับ
กระโดดกระโดด
อย่าโดดด้วยระวัง
แม่12 12
24-17โอ้โหแม่ขึ้นเมื่อสักครู่ครับ อ้าว
โฟบอ
แม่
เข้าสี่
โอ้โห